ไปนอนยังง่วง
อืมเดี๋ยวนะนะปักหมุดยังไงวะอ่าปักหมุดความคิดเห็นอันนี้ผมปักหมุดคุณหนุ่มเมฆให้ละ
ง่วงอยู่ไหน อืม รู้เหรอ นี่ไง
ใช่ไหมผมปักขึ้นมาวะ ไม่เห็นขึ้นเลย อ่ะผมปักไปแล้วปักไปแล้วคู่อะไรบ้างนะ
อืม
น่าน่าน่านะคุณหนุ่มเมฆคุณหนุ่มเมฆคุณหนุ่มเมฆพิมพ์ให้เขาดูบ่อยๆหน่อย
อือหือ
คนอื่นไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับให้คุณหนุ่มเมฆพิมพ์คนเดียวอ่า
อือหือ
อย่าอย่าพิมพ์ตัวเลขเยอะครับอย่าพิมพ์ตัวเลขอย่าพิมพ์เป็นในภาษาเขียนเยอะเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอ่ะคุณหนุ่มเมฆทำถูกแล้วคุณหนุ่มเมฆทำถูกแล้วเว้นวรรคจับคู่กันไปอย่างนั้น อ่าได้ได้เนี่ยได้อย่างนี้เลยครับนะจะได้ไม่งงอย่างเงี้ยดีละดีละ ถูกครับจับคู่เอาจับคู่เอานะก็ดวงใครดวงมันอย่าไปเอ่อ หมกมุ่นมากนะแต่อย่าขาด <laughs> มีบ้าง ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ เอาพอสนุกสนานเพราะมันไม่ได้มีแค่งวดพรุ่งนี้งวดเดียวเนี่ยมันมีทุกงวดมีทุกเดือนแล้วต้องสองหนสามหนแล้วแถมมีตังค์ มีเพื่อนบ้านอีกนะอย่าไปใจใจเย็นๆใจเย็นๆนะเอาแค่สนุกสนานมีลุ้นไป ทุกสิบห้าวันก็โอเคละนะไปยอด <laughs> อย่าลืมดูเลขห้องเลข เอาแล้วแต่เลขห้องเลขห้องเลขห้องบอกไปแล้วเลขห้องบอกไปแล้ว แอปเป่าตังยังมีแอปเป่าตังยังมีใช่ไหมเลขนี้แอปเป่าตังยังมีใช่ไหม แปะเช็คนี่แปะเช็ค
ไม่หนูไม่มีแอป
อะไรไม่ได้ไม่เป่าตังอะ
อืม
มีมี
แม่ก็ไม่ใช่คนจนโอ้โห
หนูไม่ได้หนูไม่ได้ไอ้นี้ ไอ้นี้โม
นี่เราแอปเป๋าตังค์
ไม่แปะแปะไม่แทงหวยไม่ซื้อหวยทั้งนั้นเลย
อ๋อ
แม่เราเอานี่แอปนอน หายไว้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไม่หิวน้ำมันลูกไม่หิวน้ำเนี่ยเมื่อวานผมไม่กินน้ำเลย
ไหนไหน เสียเนยเสียเนยนะรอบที่แล้วถูกอั้นนะ
กินน้ำไหม
ลองดูนะชุดนี้ผมว่าไอ้ชุดหลังเนี่ยน่าน่าจะไม่อั้นน่าจะไม่อั้นเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
กินน้ำ
ลุกลุกลุก
ลงไลฟ์ปุ๊บอั้นปั๊บ
ยังยังยัง
กี่โมงแล้วเนี่ย
สี่สิบห้า
สี่ห้าครับ
ฮะ
สามทุ่มสี่ห้าครับ
เป็นสิบห้าทีลูกจะไปนอนแล้วเหรอใจเย็น
เงา
ไปนอนตรงนี้นอนตรงนี้เลยนะ
โอเคซื้อเลยครับ
โอเคนอน
ไม่อั้นทั้งหมดครับ
ริมน้ำ
มีแน่นอนมีแน่นอนนะ วันนี้ยังไม่ทันกลับเลยถามพรุ่งนี้มาหาน้องอีกไหม ใจเย็นๆ
ถ้าถูกนะมาถ้าไม่ถูกเธอจะโดนทิ้ง
โดนทิ้งเปลี่ยนนายถูกทิ้ง มันอยากลืมไหมเขาเดี๋ยวอุ้มไปเขาอึหลุดเองไม่ต้องห่วง อืม รับซื้อเลยรับซื้ออะไรครับ <laughs> ถูกแล้วสามตัวหน้าสองตัว
นักสู้ที่ราบสูง
โอเคคุณตังโมซื้อเลย
เปลี่ยนนายคงกระพัน อืม เรา ไหน
ยังครับยังกำลังทำกายภาพบำบัดอยู่นะครับ
อ่ะคนนี้ด้วย โอเคจะได้นอนได้ โอเคจะได้โอเคเออ
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอานะครับดูย้อนหลังเอาดูนะดูย้อนหลังหรือว่าเดี๋ยวเพื่อนๆใจดีเขาบอกนะครับถ้าไม่มีก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับในแอปว่ามาไม่ทันเลยดูย้อนหลังเลยครับ ดูย้อนหลังได้อยู่อย่าพิมพ์ตัวเลขไปครับมันดูไม่ขลังนะในแอปฟ้านะมันพิมพ์ได้แต่อย่าไปพิมพ์แล้วใช้เขียนเอา เพราะผมยังเขียนกันเลย มันจะได้ดูขลังๆหน่อย อัปเดตอะไรราคาอะไรนะ อัปเดต อาการใช่ไหม อันนี้ยังยังครับยังครับอันทะวันนี้อันทะยุบละอันทับยุบลงยุบลงแล้วนะก็เหมือนเดิมทำกายภาพบำบัด นะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูผลจากจากคุณหมอนะฮะ กินได้อือได้ฉี่ได้นะครับแล้วก็วันนี้ฉี่ไม่มีสีแดงปนนะไม่มีสีแดงปนสี ฉี่เหลืองแล้วครับ อืม ยังครับยังครับยังยัง ใส่ล้อล้อมีล้อล้อมีอยู่แล้วครับแต่ยายเขาเดินมากกว่าให้เขาทำกายภาพบำบัดก่อนนะครับ อ่าเป๋าตังยังมีนะครับลองดูกันได้ ติดปิกาจูมานะติดปิกาจูมานะสองอันเนี้ยตัวตัวเดียวที่ซื้อไว้เลยโอเคครับ
เราตลอยังยังไม่ให้เข้าอย่างเงี้ย
ใครโดน
อะไรนะครับพี่
ตตลอ
ชุดหนึ่งครับชุดเดียวเนี่ยเดี๋ยวต้องเขานะครับเดี๋ยวที่ต้องให้เขาต้องไปเขา ยังไม่ทันครับครับ
นี่ไงถ่ายรูปแล้วก็
ครับครับเดี๋ยวเหมียนถ่ายตอนเช้าครับเดี๋ยวส่งให้เขาก่อนเช้า
เขาจะได้รู้ว่าเลขเขาเลขอะไร ใช่ไหมเดี๋ยว
ครับชุดเดียวครับชุดเดียวครับที่เหลือเขาจะเอาจะเอาแต่เขายังไม่ได้เขารอลอตเตอรี่เออเขารอก่อนแล้วก็ถึงจะโอน ผมบอกเขาแล้วว่าไว้งวดหน้าครับไว้งวดหน้าไม่ทันแล้ว อืม สนุกครับหนังสนุกครับ ไปไปร่วมให้กำลังใจกันได้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านนะ คายอ้อนะครับ
อะไรนะ
คายอ้อ
อ๋อนี่ นี่ ตัวนี้ว่า คาน
ซื้อไว้นะครับ
ไปเจอที่นี่
เดี๋ยวจะพาไปขึ้น <laughs> นะใครซื้อกับพี่บินไว้เป็นร้อยชุดเลยนะฮะนะ เดี๋ยว พาไปขึ้นนะครับพาไปขึ้นรางวัลที่หนึ่ง ไปครั้งหนึ่งเราจะไปกันบ่อยนะ
ว่าเวลานี้เขาจะง่วงนอน
ใช่นะเป็นนะเพราะว่า
สี่ทุ่มหน่อยเขาจะนอนกันทุกวัน
อีกเก้านาทีครับพี่
ผมผมว่าเขานอนด้วยเขาอุ่นใจเขาเลยนอนหลับ
เขาเออเขาเรียกเขาเล่น
ใช่เหมือนเขาอุ่นใจแล้วก็นอนหลับเพราะว่า นอนอยู่นั้นเจอแต่คนเดินไปเดินมาไม่มีใครมานั่งเฝ้าเขาหลับอย่างนี้
ทั้งหมาตัวอื่นก็เห่าเลย
อืม
ถ้าดูคลิปเก่าๆนะ เดินมาเขาบอกทำไม พ่อไม่สนใจเขาเลย
ใช่ใช่มีคนบอก
ไม่มองไม่อะไรนะคือก็วนตามขาเราเองนะ
เออ วนตรงขาแล้วเขาก็เดินออกใช่ผมก็นั่งมองอยู่เลย
บอกว่าทำไมเราไม่เราเราก็เห็นว่าเออมีสุนัขตัวนึงแล้วก็ เห็นเขายอดไปทักเขาไงเขาเดินมายอดทักแล้วก็
ใช่ใช่พี่ยอดก็ทัก แล้วเขาก็เดิน
ก็เดินมาแล้วมาหาเรา
ดิ่งไปเลยนะพี่นะเขาดิ่งไปหาเลยดิ่งไปหาลูกพี่เลยนะ
เออมาหาเรา แล้วก็
ดูหลายรอบ
วนดิ่งตามขาเราก็ไม่ได้อะไรสนใจ เหมือนจะขอมาด้วยแต่เราไม่ได้พูดอะไรกับเขา แต่เขาก็โอเคมันก็มาก็เลย
ใครจะจองลอตเตอรี่งวดหน้านะครับเดี๋ยวผมบอก add ไลน์ไปไอ add ไลน์ไปนะครับบ้านเขียวทักบ้านเขียวเลย วาย โอ ดี สองหนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์ วาย โอ ดี สองหนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์ นะครับทักบ้านทักบ้านเขียวเลยทักบ้านเขียวเลยงวดหน้านะงวดหน้านะ ใครอยากได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาให้เดี๋ยวดูมาให้นะครับ ทักไว้เลยทักไว้เลยนะครับ มีคนมีคนสนใจทักมาเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะครับ ผมว่าถูกกว่าที่อื่นนะอ้าว ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ เอาสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะใครบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยนะเปลี่ยนนาย ให้อะไรสองชุดบอกเขาหน่อยเขียนบอกเขาหน่อยนะไปสำหรับเพิ่งเข้ามากันนะ หมดแล้วครับงวดนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้วครับนะเพราะว่า นะมีมีเพื่อนๆแม่ๆเขาสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าไม่ต้องห่วงนะถ้าคนสนใจเยอะเราก็จะเดี๋ยวดูมาให้เดี๋ยวดูมาให้ อยากให้ทุกคนได้ซื้อของถูก
อยากเลขอยากได้เลขอะไรล่ะบอก
อ่า
จะได้ล็อกไว้ให้
ใช่ เป็นชุดครับชุดหนึ่งชุดห้าใบนะครับห้าห้าศูนย์นะครับห้าห้าศูนย์ หนึ่งชุดห้าใบห้าห้าศูนย์ไปดูได้นะครับไปหาเหอะ นะ หกหกร้อยหกร้อยสิบเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยสิบประมาณนี้ ห้าห้าใบนะห้าใบนะ
ถ้าเลขดังแปดร้อย
ครับ
เลขดังแปดร้อย ของเราเลขดังห้าร้อยห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบอ่าห้าร้อยแปดสิบถ้าเรทดังเขามีแปดร้อยแต่ของเราแค่สามสิบบาท <coughs> ไม่ไปไหนไม่ไปไหนเงินเงินเงินเราเอ่อทักบ้านเขียวไป บ้านเขียวทักใหม่ทักใหม่ลองเขียนใหม่เขียนว่าขึ้นใหม่ขึ้นใหม่พี่สุดารัตน์ลองลองลองพิมพ์พิมพ์ใหม่พิมพ์ไม่ถูก Y Y นะ O D สองหนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์ ทักใหม่ทักใหม่เห็นเจอยังไงก็เจอวันนี้ผมให้เข้าไปยังขึ้นเลย บ้านเขียวนะลองงวดหน้าลองงวดหน้าลองงวดหน้าครับ เดี๋ยว ผมมาไลฟ์นะไลฟ์ให้เหมือนเดิมแล้วไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเราเก็บไว้ให้เดี๋ยวถ่ายตรงกันเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวถึงเวลาถ้าอยากได้อยู่ใกล้ๆส่งให้เอาไปให้นะครับแต่ถ้าอยู่ไกลๆฝากไว้ใจเราไม่ต้องห่วง เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเดี๋ยวพี่ท็อปพาไปขึ้นเลยเพราะลอตเตอรี่อยู่เขาเขาต้องพาไป พาขึ้นพาขึ้น
คิดเข้ารถห้าใบแดง
ห้าไป <laughs> ข้าวสักมื้อหนึ่งก็ดีใจแล้ว นะ นะงวดหน้างวดหน้างวดหน้าไว้งวดหน้าไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวต่อต่อเขาเครียดเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่เขาเครียด
แล้วใครจะไปซื้อไม้ทาสีเนี่ย
เดี๋ยว
ไม้ลูกกิ้งอ่ะ
เดี๋ยวผมไปซื้อเมกะโฮมกันก็ได้
หรือถ้าตรงนี้จะซื้อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ฮะเออพี่นฤทธิ์เขาจะไปใช่ไหม
อืมแล้วเขาเริ่ม
พี่นาริเข้าไปอยู่แล้วพรุ่งนี้
เขาได้เปลี่ยนแล้วนะ
ใคร
พี่นฤทธิ์
นาริสอ่ะ
ตรงนี้เขาไปเขาเริ่มเขาเขาเขาทำเขาทำพรุ่งนี้อยู่แล้วครับพรุ่งนี้เขาเริ่มพรุ่งนี้เลยฮะ
เขาเขาจะเคลียร์เขาจะเคลียร์ไอ้นี่
อะไร
ลุงฤทธิ์อะลุงนาริศอะครับ
เริ่มอะไร
ก็เริ่มทำที่ลูกพี่ตามที่ลูกพี่สั่งนะครับ
ก็ทำอะไรก็บ้านเนี่ยที่เจาะเจาะเจาะเสาบ้านไม่ใช่เหรอ
เขาใจทำ
ก็
แล้วก็
ก็
ห้องน้ำ
เริ่มเริ่มเริ่มแทงน้ำทั้งน้ำแต่พูดถึงเรื่องสี
นี่ไง
ใช่ครับเขา
สีไม่เกี่ยวกับเขานี่
อ๋อครับคือว่าแล้วได้เขาซื้ออุปกรณ์ไหมครับว่าเขา
เราจะซื้อเองอ่ะ
หรือว่าเราซื้อเอง
เราซื้อเองก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรก็มีแปรงลูกกิ้ง
ต้องกินกับแป้ง
ลูกกิ้งกับแปรงนั่นเอง
กับแปรงมา
แล้วก็ถ่านเหรอครับ
ทินเนอร์
พิมพ์บอกเขาหน่อยพิมพ์บอกเขาหน่อย
ล้างสำหรับล้างแปรงไง
เป็นไม่หมอครับแต่เป็นสีน้ำครับพี่
ถามว่าอะไรครับ
อ๋อใช้น้ำก็ได้
ใช่ครับเป็นสีน้ำครับ วันนี้ถามตรงนี้แล้วครับ
อืม
ใช่ไหม
สีน้ำมัน
ฮะ
สีน้ำนะ
ทาทาล็อกพื้นไม่เหรอ มันมีสีพื้นนี่พื้นใช่ไหม
อืม
แล้วก็
เอ่อกาวสีกาว
สีมัน
เป็นคือเครื่องปูนกาวนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วแห้งก็จะทาสีขาว
ใช่ไงทาสีขาวทับไป สีขาวก่อนเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเลยจะออกออกจากสนามบินน้ำเสร็จแล้วก็จะเข้าไปทาสีทอง
ยังครับยังครับใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรับครับเดี๋ยวรับ วันนี้งวดนี้หมดแล้วนะถ้าเขาแอดไว้ก่อนเดี๋ยวงวดหน้าค่อยว่ากันนะครับไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวก็มาแล้ว หลังจากเอ่อลอตเตอรี่ออก
ก็พรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มันปิดแล้วเขาปิด
ไม่กี่วัน
สิบหกเพราะว่าเออเวลาออกเวลาสี่โมงเย็นครับมันปิดต้องไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดเช้านะเจอกันสนามบินน้ำแล้วก็
อ่า
เข้าไป ทาสีต่อ เดี๋ยวไปดูศาลพระภูมินะ ศาลพระภูมิ หนึ่งเสา ศาลตายายสี่เสา ศาลเจ้าที่คือศาลพระภูมิหนึ่งเสาเดียว
อันนี้เดี๋ยวลูกพี่ไป ลูกพี่ไปดูเองใช่ไหมครับ
แล้วก็ตายายสี่เสา ศาลเจ้าที่เจ้าทางสี่เสาศาลพระภูมิหนึ่งเสา ก็คือจะเป็น พระพรหมอะไรพระสยามเทวา
เอฟ ซี ก็ถามว่าพี่รักเปลี่ยนนายตอนไหนครับ
อะไรนะ
เริ่มรักเปลี่ยนนายตอนไหน ตั้งแต่เขาวิ่งตามมาเนี่ยมันรู้สึกว่า หมาตัวนี้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้น
รักเขาตอนที่ไปนอนด้วยกันนะ ช่วยเลย พา พาเขาออก ออกเดี๋ยวนาทีสามกว่า พาเราวิ่งรอบ รอบชั้นเลย ไม่รู้มันจะไปไหนอะไรยังไง แต่ลงไม่ได้แล้วก็ดึง แต่ถ้าหกโมงต้องเรียก ใครมาเอาไปเขาน่าจะไปอึไปฉี่
แจ็คเนี่ยไอ้พี่คมพี่กลัวพี่พี่คมไอ้แจ็คไอ้แจ็คอ๋อแจ็ค
แจ็คแจ็คแจ็คเป็นใจมาเอาไป
แจ็คมันออกไป
ก็พอนี้เราได้สัมผัสเขาเนี่ยเรารู้ว่าเออ เขาโอเค เขาแสนรู้เขาเป็นคนที่แบบหมาที่
พอเริ่มพาไปหาหมอถึงเราจะรู้ว่าเขาเจ็บเขาเป็นเยอะเรารู้สึกว่าเออเป็นห่วงเขาเลย
อืม
นะครับ บอกเขาหน่อยครับบอกเขาหน่อยเขาเพิ่งเข้ามาบอกเขาหน่อยครับว่าพี่นายให้เลขอะไรบอกบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย พิมพ์ให้เขาหน่อยครับ
พักตรงนี้ ดีกว่า อย่าเลยอย่าไป ที่ห่วง ดวงใจ
เมื่อพรุ่งนี้ก็คือแปรงที่ขัดพื้นที่เป็นทองเหลืองครับขัดปูนนะ
ก็ได้แฟนคลับลองวันนี้ใครไปสมควร
ก็มันน่าไม่มีคนแล้วครับ
บอย
น่าจะมีบอยพี่แจ็คครับ
แล้วก็
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คมันจะลบไปเองทำไมก็ได้จะลบไปเอง
เอาแม่ตกเขาไปไงไหม
มันพูดอยู่มันจะลบไปเอง
อ๋อเหรอ
แล้วเมียเมียเขาไม่อยู่ พูดอยู่นั้นถามมันจะลบไปเองจะลบเองไก่บอยบอกเออไปก็ไปนอนนั่นเลยนอนเพื่อที่เขา
อืม
บ้าคงมาทำอะไร
ผมครับ น่าจะแล้วก็อยู่งานบ่อไปฟันหญ้าครับฝนตกตามมัน งั้นก็พรุ่งนี้ให้พี่แจ็คพี่บอยไปเป็นสองคนนะครับเอารถไปแล้วเขานอนนู่นเลย
ใช่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามเขาดิ
เอาจอ
เขาเลิกดูกันยังเผื่อเจอกันเนี่ย
มองแจ็คมี อาทิตย์อยู่นั่นอยู่แล้ว
สามคนนั่นนะก็แจกก็แจกกันมา
สามใคร สามคน เปิดใครไปช่วยอ่ะ ใครเราต้องเคยไปทาสีเก่า
ไม่มีครับมีแต่เจ้าหน้าที่มูลนิธิครับ เอาตะมูพี่คนพอครับไม่ต้องไป
ไม่ได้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 
อยู่ที่ไม่อยู่ไป
ไม่ได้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 
ไม่มีนะครับมีแค่นี้นะครับแสดง
ไปโทรหาอีลบมันมา
ตะเหลียวตะเหลียว
นั่งทาอยู่สองวันก็น่าเสร็จ ทำโอเค
คือว่าลองพื้นสีขาวคือต้องแทงสีก่อนแล้วถ้า
อ่าร้าน
จะตัดสีอะไรค่อยมาตัด
ไอ้กิ่งสีขาวไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวสีมันแป๊บเดียว
อย่างน้อยก็มีสีทองอยู่นะใส่สีทอง
ก็
เอ๊ะสีทองก็มีเหรอยังไม่ได้ทาเนี่ย
แต่แล้วอิฐอย่างนี้มัน อิฐแบบนี้มันดูดสีป่ะ
อะไร
สีทองคราวที่แล้ว
มันไม่ได้ชัดนี่
นี่เราขอสีทองเรากระป๋องแล้วก็เรามีสีทองของเราอยู่แล้ว สี่ทุ่มยัง
สี่ทุ่มแล้วครับสี่ทุ่มสามนาทีครับ
ไปกันลูก เราจะได้นอนหลับแล้วเนี่ย ไป พ่อไปส่งนอนลูกไปไปอ่า ไปนะ ไปเดี๋ยวพ่อไปส่งนอนแอ
หลับที่ไหนเนี่ยหลับที่ไหนนายมันหลับที่ไหน
บอกพ่อไปส่งนอน ตื่นเลยลูก
พอเรียกปุ๊บไปเลยอ่ะ
ไม่รู้รู้ว่าง่วงนอนหรือว่าไป ไปพ่ออุ้มไป โอเค
ไป
เก็บหน่อย
อืมแล้วผมก็
แปะแปะถือ
นะถุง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  ไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวลุงถือนี่มา ไปครับ
มาปิด ก็มามาปิดแอร์
เดี๋ยวค่อยเดินมา
แปะแปะแป๊บ
ไปครับ อืม
โอเค เราเริ่ม
เปลี่ยนนาย ไปเปิดเท้าอ่ะเดี๋ยวผมต้องกลับมา ไม่
ยัง
ผมขอโทษครับ ครับเนี่ยเป็นนายเข้านอนแล้วนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยใครได้เลขอะไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูกัน นะครับใจเย็นๆนะครับอย่าซีเรียสอย่าไปเครียดนะครับบางคนก็ถามว่า เอ่อเรื่องเดินได้ผมได้บอกไว้แล้วว่านะครับอย่าถามผมเลยนะครับผมไม่อยากตอบเราเป็นว่าไม่คาดหวังเราไม่ผิดหวังเอาแบบนี้ดีกว่านะครับอะไรที่ถ้ามัน มันจะกลับคืนสภาพเดิมได้มันก็ดีเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะวันนี้นะครับ ใครมีโชคมีลาภก็ขอให้โชคดีพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ไม่ลืมของอะไรนะ
ไม่ลูกพี่เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเขาเดินไป เอาจับปิดแอร์เหรอ
อีกแล้วอีกแล้ว
เอาเหรอครับบอกเดี๋ยวเขาจะเดินไป
ไม่ลืมมือถือ
ใคร
อ๋อมือถือ
อยู่นี่อยู่นี่